อ่ะโอเคครับก็สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheIceTH ด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกมอ่า Roma เนาะเป็นเกมเกี่ยวกับสล็อตโจ๊กเกอร์เอ่อเป็น เกี่ยวกับการพนันนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอเตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับควรได้รับคำแนะนำเนาะไม่แนะนำให้ไปเล่นตามนะครับเพราะว่า เกมมันมีได้มีเสียเนาะมันเป็นการพนันก็คือ อาจจะได้อาจจะเสียหรือใครเสียหมดตัวทำเออเนาะ ใครๆก็คงจะรู้นะ ก่อนอื่นเลยถ้า ใครมีสูตรอะไรนะครับสูตรแบบการเล่นของไอ้สล็อตโรม่าเนาะก็สามารถคอมเมนต์บอกไปได้ถ้าสูตรใครสามารถทำให้ผม แตกสองร้อยได้ก็คือรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทแล้วก็คนที่เอ้ยสูตรที่ โบนัสเข้าก็รับไปเหมือนกันนะครับหนึ่งร้อยบาท ก็เนาะ ก่อนอื่นเลย ก็ฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะถ้าชอบคลิปแนวนี้เนาะ ก็ผมไม่ได้มาเล่นอย่างนี้ให้ดู ตั้งแต่อ่า อะไรนะที่ผมสุ่มอ่ะเออนั่นแหละนานมากแล้วด้วย ก็อันนี้ถือว่า มาลองเล่นให้ดูนะเพราะว่าตอนนั้นผมเล่นไปแล้วแล้วก็ได้มาแล้วก็เสียไปเพราะว่ามัน มันเออผมไม่ไม่พอนะผมก็กดแล้วเสียหมดตัวเลย <laughs> วันนี้ผมจะมาคืนนะวันนั้นก็เสียไปร้อยหนึ่งวันนี้ก็คือถ้าเกิดได้สองร้อยปุ๊บก็คือหยุดเลย อันนี้จะเป็นสูตร อ่าผมไม่เคย ไม่ไม่บอกแล้วกันว่าเว็บนี้ผมเล่นเว็บอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายเนาะก็ ผมมาเล่นด้วยความอ่าสงสัยของผมเองนั่นแหละ ก็ถ้าใคร ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะขอใช้แบบสูตรของผมเนาะเดี๋ยวขั้นแรกผมจะเอา bet ทีละสามนะครับไล่ bet ไปเรื่อยๆเนาะอันนี้เขาเรียกว่า bet เนาะ แล้วก็อันนี้ก็ปั่นนะ เดี๋ยวผมจะปั่นไปสามทีนะถ้าเกิดเข้าหนึ่งทีสมมุติมันหนึ่ง combo ผมก็นับหนึ่งไปเลยเนาะ โอเคตาแรกไปเลย ตาที่หนึ่งครับเข้ามาครับ อุ้ยเข้าว่ะ หนึ่งสอง อ่าได้สามเลยครับองุ่นเข้าต่อ โอ้โหสวยครับวันนี้ ถือว่าสวยนะ โอ้โห สี่เลย โอ้โห วันนี้เข้าอย่างสวยอุ้ย free spin เลย ปะ โอ้วันนี้เข้าอย่างสวยครับคุณผู้ชม ถือว่าเอ่อเปิดมาได้สวยนะครับเปิดต้นเกมมาเนี่ย ก็ถือว่าโอเคเนาะ ไป free spin นะครับสามตาอุ้ยสวย โลต่อไหมโลต่อไหมโลล่วงล่วงมาโลล่วงมาสวยโอ้โห สั่งได้ดั่งใจ สวยสิมงกุฎโอ้ยไปอยู่ในนั้น หกสิบเก้าบาทเปิดมายี่สิบเจ็ดบาทแล้วครับก็ถือว่าโอเคเนาะ จัดไปโบนัสอู้ยโบนัสมา อือหือ เริ่มไม่ดีละ อุ้ยได้ไม่ได้เหรอ โอเคไม่เป็นไรก็เดี๋ยวผมจะเพิ่ม bet ไปเลยเนาะเพราะตอนนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทแล้วเนาะเพิ่มไป สี่จุดห้า นะครับสี่ครั้งจัดไป ครั้งที่หนึ่งไม่เข้า ครั้งที่สองครับ อ้าว นับเป็นสามเลยนะ โอเค องุ่นน่าจะได้ โอเค นับเป็นสี่เลยครับ ครบแล้วครับ ต่อไปก็เพิ่มเบ็ดได้เลยเนาะ ใครจะเล่นตามก็ เอ่อ ใครจะเอาสูตรนี้ไปใช้ก็ได้นะครับ แต่ไม่ ไม่ฟันธงเนาะว่ามันจะได้ โอเค ต่อไปเป็นเบ็ดหกบาทนะครับ จัดไปหกบาทครั้งที่หนึ่ง อุ้ย โบนัสมา หกบาทครั้งที่สองครับ โอเค เข้าหนึ่ง อ้าว อ๋อ ไม่ได้เนาะ หกบาทครั้งที่สามครับ โอเค นับเป็นสี่นะ ลงมาครับ โอ้โห โอเค ครั้งที่ห้าครับ สวยครับ นับเป็นหกเลย ต่อไปก็จะเพิ่มเบ็ดแล้วนะครับ น่าจะได้โล่ด้วย โอเค ได้โล่ด้วยนะครับ นับเป็นแปดเลย นี่ก็คือเราจะเพิ่มเบ็ดแล้วนะ โอเค ต่อไป เจ็ดบาทนะครับ มาที่เจ็ดบาทก็คือเจ็ดครั้งนะ จัดไป ครั้งที่หนึ่ง อุ้ย ครั้งที่หนึ่งเข้าเลยมงกุฎ โอเค ก็นับเป็นสองแล้วนะครับ มุก อุ้ย ครั้งที่หนึ่งไม่เข้า โอเค ต่อไปครั้งที่สามครับ โบนัส อ่า ครั้งที่สี่ครับ โอ้ย ลงไม่เข้า ครั้งที่ห้าครับ อุ้ย อันนี้ก็นับเป็นหกเลยนะครับ โอเค แล้วก็ครั้งที่เจ็ดครับ ครั้งสุดท้าย โอเค เพิ่มเบ็ดไปเลยนะครับ เป็นเก้านะครับ เก้าครั้งที่หนึ่งครับ โอเค เก้าก็นับเป็น อ่า สองไปเลยนะครับ ก็เข้าแล้วหนึ่งครั้ง โอเค นับเป็นสามนะครับ ก็ถือโอเคอยู่นะครับ นับเป็นสี่ครับผม ดาบมาไหม ดาบมาต่อไหม น่าจะไม่ได้นะครับ โอเค ได้มาสิบห้าบาทแล้ว โอเค เมื่อกี้สี่นะ อันนี้ครั้งที่ห้า จัดไป อุ้ย เต็มแถวครับ ครั้งที่ห้าเต็มแถว อุ้ย แจกันอีก ห้าสิบบาท ครั้งที่หก ครั้งที่เจ็ด อ่า เมื่อกี้เข้าสองครั้งนะ หก เจ็ด ก็เป็นเจ็ดนะครับ เค ร้อยสามสิบแล้ว เจ็ด ครั้งที่แปดครับผม โอ้ย นับเป็นเก้าเลยครับ ต่อไปเราจะเพิ่มเบ็ดแล้วเนาะ ก็ถือว่าวันนี้โอเคอยู่นะเนี่ย อ่ะ นับเป็นสิบเลยทีนี้ ถ้าขึ้นถึงสองร้อยผมก็จะหยุดเลยนะครับ ก็คือถอนเงินเลย เพราะว่าผมจะอันนี้ โอเค เบ็ดทีนี้ครั้งที่ อ่า ทีละสิบบาทนะครับ ครั้งที่หนึ่งเริ่ม โอ้โห เต็มช่อง ห้าสิบ โอ้ย โอ้โห สวย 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 ยี่สิบเอ็ดบาทครับ โอ้ย ต่อไหม อือหือ เมื่อกี้เข้าสองครั้งอะ ครั้งที่หนึ่งก็เป็นครั้งที่สามนะครับผม ถูกไหม น่าจะถูก โอ้ โอเค ครั้งที่สี่ครับ ตอนนี้ยอดยังขาดอยู่นิดนึงนะครับ โอเค ครั้งที่ห้าครับ อุ้ย เข้าแล้วครับ โล่น่าจะได้อยู่นะ โอเคครั้งที่ห้าครั้งที่หกครับผม อุ้ยมาแล้วครับ ไป ครั้งที่เจ็ดนะครับผม โอเคได้อยู่ ห้าสิบเก้าบาทโอเคครับตอนนี้แตกสองร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ผมคิดว่าก็นะมันแตกสองร้อยไปแล้วเนาะ โอเคสองร้อยยี่สิบนะ ตอนนี้มันแตกไปแล้วเนาะโบนัสไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าผมจะถอนก่อนแล้วกันเออ ก็สำหรับใครมีสูตรมีอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูเนาะก็เรามีแฟนเพจมีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็ผมจะแจกรางวัลเข้าไปกดไลค์แฟนเพจด้วยนะผมจะไปแจกพวกรางวัลอะไรพวกนี้ให้ทักมาทางแฟนเพจเนาะเพราะว่ามันมันจะกันพวกมิจฉามิจฉาชีพด้วยนะครับถือว่าเว็บนี้ก็แตกดีนะครับวันนี้โรม่าแตกดีมากนะครับเออ ก็ เดี๋ยว ผมว่าจะทำทุนอีกยี่สิบบาทเนาะเดี๋ยวผมถอนสองร้อยแล้วก็ทำยี่สิบบาทโอเคถ้าใครดูอย่าลืมถ้าใครอยากรู้ว่าจะได้ไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย